คุณเงิน ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยว เอาพูดเร็วพูดไปเที่ยว เอาจะวิ่งทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้ย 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 คือแลนเถอะลูก อ่ะ จะออกแล้ว เอา เก่งคักบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา พุ้น เอาขึ้นมือแม่ เก่งคักจ้ะ อายุเพิ่นน่าสิ 3-4 เดือนนี่แหละค่ะ ฉลาดคัก ฮู้จักความ ถ้าบ่เปิดให้นี่จ้ะ เพิ่นสิไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยวอยู่หมดคืนค่ะ สิออกจากกรงย่างเล่น นี่ค่ะ กรงเพิ่น ตอนกลางวันบิวก็สิปล่อยเพิ่นเล่นในบริเวณนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิบินเล่นอยู่แถวนี้ ในออฟฟิศนี่ล่ะค่ะ ตอนแลงบิวก็ขังเพิ่นไว้ในกรง คุณเงิน ไปเที่ยวไหม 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 นั่น ไปแล้ว ว่าไปเที่ยว ไปพุ้นละ ไปเที่ยวปะ ไปเที่ยวเร็ว มาหาแม่เร็ว บินมา ฮึบ โอ้ย ไปละ ไปเที่ยวละค่ะ